เสร็จแล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่โรซี่คิดอยู่ในหัวตอนนั้นคือหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วค่าตับอักเสบหนักมาก ใช้คำว่าหนักมากนะ หนักมากจริงๆ หนักมากจนหมอบอกว่าโอเค เอ่อ มีอย่างเดียวที่ทำได้ก็คือนอนพักไปเรื่อยๆ แล้ว แล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นคุณรู้ไหมว่าโรซี่แบบค่าตับอักเสบอะสมมุติว่าเม็ดเลือดขาวมันปกติเวลาเราไม่สบายใช่ไหมคะ เม็ดเลือดขาวจะเยอะ เพราะว่าจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอะจะต้องมาเหมือนกับทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเร็วขึ้นที่สุด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นเนี่ย โรซี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะรอดไหมนะ เพราะว่าหมอบอกว่าไม่มีวิธีรักษาไม่มียาปฏิชีวนะอะไรที่รักษาอยู่ได้ สิ่งเดียวคือต้องให้ค่าตับมันดีขึ้นเรื่อยๆเอง ให้ค่าตับมันดีขึ้นเรื่อยๆเองอ่า โรซี่ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะรอดไหม เพราะว่าด้วยอาการตอนนั้นที่โรซี่เป็น โรซี่รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเราเป็นตับอักเสบแบบนี้แล้ว เราจะรอดไหม เพราะว่า คุณนึกออกไหม ตับอะมันอยู่ใกล้ๆ มันเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่ตามความรู้สึกโรซี่นะ ถ้าไม่ใช่หัวใจ ตับเนี่ยเป็นสิ่งที่รับสารพิษ อ่า แล้วก็เป็นที่ที่เรียกว่า เป็นหัวใจสำคัญน่ะ ที่คุณถ้าเกิดคุณเคยได้ยินเขาจะบอกว่าถ้าเป็นมะเร็งตับ คือถ้าเป็นมะเร็งตับแล้วแล้วก็คุณอาจจะไม่รอด จะไปเร็วกว่าสิ่งอื่นๆ ถ้าเกิดเป็นมะเร็งตับเนาะ คราวนี้ คราวนี้เนี่ย วันนั้นโรซี่นอนอยู่โรงพยาบาลได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วโรซี่ก็ไม่รู้นะว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่า เออ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่โรซี่คิดตอนนั้นคือโรซี่รู้สึกว่า คือคิดไปไกลอะคุณนึกออกป่าว่ามันเป็นอารมณ์แบบน่าจะเป็นธรรมดาของคนที่ ป่วย พอเวลาป่วย ป่วยเสร็จอาการคิดลบมันจะวิ่งมาทันที หรือเวลาคุณรู้สึกไม่สบายใจ มันจะคิดลบขึ้นมาทันทีว่า เฮ้ย ฉันจะรอดไหม แล้วฉันจะงานฉันจะเป็นยังไง เออ โรซี่รู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนั้นน่ะ รู้สึกกับตัวเองนะว่าเราไม่น่าทำงานหนักขนาดนี้เลย แล้วเราก็รู้สึกว่าการทำงานหนักหรือเปล่าที่ทำให้เราเป็นตับอักเสบ โอเค ถ้าเรากินเหล้าอย่างเดียวคงจะไม่เป็นตับอักเสบมั้ง อ่า มันก็คิดบวกกันไปต่างๆนานา จนสุดท้าย อ่ะ สุดท้ายก็ต้องอย่างที่คุณเห็นละค่ะ โรซี่ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าโรซี่ก็รอดมาได้เนาะ